ตามหลักธรรมท่านกล่าวไว้ว่าศุนจนะกลับคือเป็นระยะเวลาที่ว่างเปล่าจากศาสนาไม่มีอัตมีธรรมคำว่าศีลวธรรมว่า,าบาปว่าบุญนี่ไม่ปรากฏในความรู้สึกของประชาชนทั้งหลายเลย คงไม่มีความสนใจกันก็ไม่ทราบว่าศีลธรรมหรือบาปมีคุณโทษเป็นประการใดบ้างมันว่าเป็นระยะที่ร้อนมากที่สุดและในหมายถึงดินฟ้าอากาศร้อนคือมันร้อนภายในจิตใจของสัตว์โลกที่เต็มไปด้วยยิ่เลือซึ่งเป็นธรรมชาติที่เผารนคือเป็นธรรมชาติที่ร้อนอยู่แล้วเมื่อพอไปสิงในถานที่ใดจุดใดจุดนั้นต้องร้อนในหัวใจใดหัวใจนั้นต้องร้อน พราไม่มีน้ําดับคําว่าน้ําก็ได้เกิดสีน้ำทเป็นเครื่องดับความรุ่มร้อนภายในคือที้เละเน,นี่ศาสนามีอยู่อย่างทุกวันนี้ถ้าไม่สนใจจะนําน้ําสีนธรรมเข้ามาชาล้างเข้ามาดับความรุ่มร้อนอันนี้ก็ไม่ไายที่จะร้อนเช่นเดียวกับสุญญากาศคำว่าสุญญากาศในข้างโน้นกับสุญญากาศของเรา ในระยะเวลาหรือของบุคคลเป็นบางคนนั้นมีอยู่เป็นประจำผู้ที่ไม่เคยสนใจกับศีลกับธรรมกับคุณงามความดีอะไรเลยนั้นนั่นแหละคือเป็นสุญญากับผู้ที่ไม่สนใจอย่างนั้นเราอยากเข้าใจว่าเขามีเกียรติเขามีคุณงามความดีเขาเป็นคนเฉลียวฉลาดเขาค,คเป็นคนมีฐานะดีเขาเป็นมนุษย์ที่มีความสงาาส่าราศีจงกันข้ามกันไปหมด คือภายในจิตใจที่ไม่มีศีลธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงและเป็นน้ําดับไฟแล้วจะให้ความร่มเย็นเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะกิเลียมันฝังลึกอยู่ภายในจิตใจนั่นเป็นประจําซึ่งไม่มีอะไรที่จะดับและไม่สนใจที่จะนาอะไรมาดับแล้วจะหาความสุขความสบายมาจากที่ไหนโลกลามองกันมองอย่างเผินๆคือมองตามความคาดความหมายตามความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ได้นําเหตุนําผลนําอัดนําทำเข้าไป เทียบเคียงหรือจับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเนื่องจากว่าเราก็ไม่มีมันจึงไม่ทราบความจริงซึ่งมีอยู่เต็มหัวใจด้วยการทุกคนล้วนแล้วตั้งแต่ความจริงทำท่านสอนอัดสอนทำแต่สารโลกนั้นท่านสอนความจริงท่านไม่ได้สอนความปลอมแต่จิตใจของเรามันชอบปลอมกับทมอยู่เสมอเป็นและเป็นค่าสึกต่อธรรมเป็นค่าสึกต่อตนเองอยู่เรื่อยๆเวลาจะประกอบศีนธรรมกุญงามความดีเข้าใส่จิตใส่ใจแล้วจะหาเรื่องหาราว ก่ออุปสรรคยุ่งเหยิงวุ่นวายให้ขัดข้องต่อการประกอบความดีมันกลายเป็นมารสังหารตนเองโดยไม่รู้สึกโดยที่เราก็คิดว่าเป็นทางออกของเราอย่างดีน,นี่ก็คือแหน่ของไฟที่จะทําความรุ่นร้อนให้แก่เราแหนึ่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคําว่าสุญญากาศอันเป็นเรื่องใหญ่นั้นจริงมาเป็นได้กับเรื่องย,ย่อยๆในบรรดาเราทั้งหลายที่ แม้จะนับถือพุทธศาสนาอยู่ก็าตามระยะใดที่ห่างเหินจากศีลจากธรรมจากการประกอบผลงานความดีเฉพาะอ,อย่างยิ่งคือการอบรมจิตใจให้มีความสงอบล่มเย็นระยะนั้นมันก็เป็นสุญญากาศได้ระยะใดที่เป็นสุญญากาศภายในจิตใจระยะนั้นใจจะร้อนใจความร้อนนั้นจะไม่เป็นสุญญากาศมันจะร้อนของมันเรื่อยๆคำว,ว่าสุญญากาศคือว่างกล่าจากเหตุจากผลจาก คาว่าอัตวธรรมคำว่าบาปว่าบุญไม่ร้ลึกพอที่จะหาทางแก้ไขและส่งเสริมเลยท่านเรียกว่าสุญญากับภายในจิตใจของสัตว์โลกแต่เมื่อสุญญากับเข้าสู่จิตใจใดแม้จะมีศาสนาอยู่โดยที่ตนก็ปฏิญญาณตนว่านับถือศาสนาก็ตามแต่ขณะที่ไม่มีศาสนาไม่มีเหตุมีผลเป็นเครื่องยับยั้งชั่งตวงตนเองทดสอบตนเองว่าผิดหรือถูกปรระกาใด้งประการใดบ้างนั้น ระยะนั้นเป็นความรุ่มร้อนของจิุมไม่ใช่น้อยเหมือนกันมีเรียกว่าสุญญากับมีเราเทียบเข้ามาให้ทราบถึงเรื่องสุญญากับตามหลักธรรมท่านกล่าวไว้พอเลยจากนั้นแล้วก็มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เมื่อตรัสรู้แล้วก็ทางสอนทำแก่โลกโลกก็เริ่มรู้สีรู้ธรรม แล้วกลับตัวเป็นคนดีและมีความร่มเย็นไปโดยดับเพราะอำนาจแห่งศีลธรรมเป็นน้ำสำหรับดับไฟกิเลสตัธธหาอัสวะซึ่งเป็นความรุ่งร้อนโดยหลักธรรมชาติของมันบกล่าวไว้อย่างนั้นนี่เราย่นเข้ามาคือโอปนญญยิโกน้อมเข้ามาสู่ตัวของเราในวันหนึ่งคืนหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งตั้งแต่วันเกิดมานี้กี่วันกี่คืนกี่ปีกี่เดือนกี่ชั่วโมงกี่นาที ระยะใดาบ้างในช่วงที่เกิดมาจนกระทั่งถึงวันนี้ซึ่งเป็นสุญญากาศภายในตัวของเราแลระ,ะยะใดาบ้างที่มีศาสนาประจําใจเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่นั่งภาวนามันก็เป็นสุญญากาศได้อีกนั่งภาวนาพุโทโธพุโทโธเสเดียวเผลอไปโดดลงนรกแล้วอืยุ่งกับเรื่องนั้นยุ่งกับเรื่องนี้วุ่นวายกับอารมณ์นั่นวุ่นวายกับอารมณ์นี้นั่นแหละมันเป็นสุญญากาศแล้วโดยที่เราไม่รู้ มันทั้งที่ก็เรากันว่าเรานั่งภาวนามันนั่งวนนั่งวุ่นนี่เป็นนั่งสุญญากาศเพื่อให้เข้าใจในเรื่องเหล่านี้และเพื่อให้ทันกับคนมายาของกิเลสกับความนุ่มหลงนี่ก็เป็นกิเลสประเภทหนึ่งจึงต้องตั้งสติสตังตั้งท่าตั้งทางพินิจพิจารณามีเจตนามุ่งตรองหน้าที่การงานของตนในขณะที่ทำ อยาให้ความทั้งเผอเหล่านั้นเข้ามาแบ่งสรรปันส่วนเอาไปกินแล้วเอาไปกินจนหมดนั่งทั้งเวลาไม่ปรากฏเป็นผลอะไรขึ้นมาปล่อยให้แต่กิเลสให้แต่สุญญากาศเอาไปกินทั้งหมดนี่ไม่มีอะไรเหลือพอออกมาแล้วเฮ้ยนั่งของน้ําไม่ได้เรื่องเดี๋ยวเล่าอะไรเลยวันนี้สิ่งที่ได้เรื่องไม่พูดในเรื่องอะไรในเรื่องยุ่งเรื่องวุ่นวายหนึ่งสิเรื่องไปตกนรกทั้งเป็นอยู่ที่ไหนบ้างนั่นไม่พูด แล้วเราจะมาทวงเอาหนี้เอาสินจากอาัดจ,จากทมเหมือนศาสนาเป็นหนี้สินของคนเราเป็นเจ้าหนี้ศาสนาทวงอัดทวงทมเป็นเจ้าหนี้ของอัดของทำทวงเอาก็ท่านมันก็ไม่ได้สิเพราะเราทําเหตุไม่ดีกับตัวเองนั่งภาวนาตั้งนมนานไม่เกิดผลเกิดประโยชน์อะไรหรอกว่าสนนาน้อยเราหนิว่ะดูยเฉยดีกว่าเหรออีแล้วนะ่ะหลอกไปเรื่อยๆนะ แต่นั่งภาวนาอยู่นั้นมันยังเห็นได้เรื่องสิ่งที่ต้องการมันมันไม่ได้เพราะอะไรเป็นเจตนาอันหนึ่งเพียงเท่านั้นที่ว่าต้องการจะทําภาวนาแต่เจตนาที่แสงขึ้นมาและเพิ่มพูนขึ้นโดยลําดับลำดับจนกระท,ทั่งถึงฉุดลากจิตไปสู่ที่ไหนที่ไหนไม่รู้ไม่มีศูนย์ไม่มีสีมีธรรมอยู่ประจําขณะจิตนั้นๆเลยไปตกนรกทั้งเปอยู่ที่ไหนไม่รู้นั่นเราไม่คิดเราไม่เอามาบวกมาลบไม่เอามาเทียบเคียงดู มาทดสอบดูพอทราบเหตุผลดีชั่วของของเราที่แสดงตัวไปเองทําขึ้นมาเองเราจริงไม่ทราบแล้วก็ไปทวงเอานี้เอา,เอาสินจากอจาจจกทำมต่ทําทรรแล้วไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดความสุขความสบายไม่เกิดความสงบนพอเราไม่หาความสงบหาแต่ความวุ่นผลนก็ได้แต่ความทุกข์ความวุ่นน,นั่นีน่ลเพื่อความจริงตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้โดยถูกต้อง ท่านไม่สอนของปลอมอันใดที่มีอยู่ภายในจิตใจของเราท่านสอนให้เข้าใจให้รู้ดังที่กลามาเหล่านี้มีอยู่กับจิตใจของทุกคนที่เรียกว่าสุญญากาศสุญญากาศนะว่างเปล่าจากอัดจากทำทั้งๆท,ท,ที่นั่งภาวนาอยู่ดเถอไปไหน้อยไปเรื่อยๆหรือว,ว่านั่งภาวนาผลม,มันก็ไม่ปรากฏ ถ้ามีสติสตังกําหนดดูอยู่นั้นสมมติว่ากําหนดลมหายใจตั้งหน้าตั้งตาจะให้รู้เฉพาะลมหายใจมายุ่งกับอะไรความอยากมันเป็นเครื่องผลักดันออกมาให้คิดให้ปรุงมันอยากอยู่ตลอดเวลาให้ทราบว่าความอยากนี้เป็นภัยต่อความสงบเพราะมันจะผลักดันจิตจะให้คิดปรุงในเรื่องต่างๆตามนิสัยที่เคยเป็นมาพยายามทห้งเห็นภัยในจุดนี้แล้วบังคับไว้ไม่ให้มันคิดในแง่ที่เราไม่ต้องการแต่คิดเราต้องการจะรู้ในสิ่งใดให้กําหนดปิด ใจไว้ด้วยดีเพื่อรู้สิ่งนั้นเช่นรูอ้อนาปานาาสติคือลมหายใจเขา้าเข้าออกออก,ก็ให้รู้อยู่ด้วยสตินี่เราเราทดลองดูพระพุทธเจ้าจะหลอกคนโกหกคนจริงเหรือหากว่าเป็นนักโกหกคนทําไมพระพุทธเจ้าได้แต่จะรู้ด้วยทมของจริงถ้าไม่ทําจริงจะรู้ทมของจริงได้ยังไงเมารู้ทมของจริงแล้วจะมาโกหกโลกได้ยังไงมันเข้ากันไม่ได้เนี่ยเหตุผลไม่มีท่านทาจริงรู้จริงเห็นจริงสอนจริงแต่ผู้ที่ฟอมก็คือเราผู้รับอวัตจากท่านมา ทำมาขยี้ขยำแหลกเหลวไปหมดทั้งๆที่เราว่าเรานับถือศาสนาเพื่อเืิดทูศาสนาแต่เราทําลายศาสนาซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเราและทําลายตัวของเราโดยไม่รู้จุกตัวเพราะความเผลอความไม่รอบคอบในตัวของเรานั่นแหละเปะ็นฆ่าสุดต่อเราฉะนั้นเพื่อให้ได้ผลเท่าที่ควรหรือให้ได้ผลยิ่งยิ่งขึ้นไปจึงควรคํานึงถึงเหตุที่ตนทําคอยจดจ้อง มองดูจุดที่ทําอย่างให้เผลอผลจะกกาหมดพุดโทโธก็ให้เป็นพุโทโธจริงๆให้รู้อยู่กับพุโทโธเท่านั้นเราไม่ต้องการสวรรค์นิมานที่ไหนแหละนอกจากคําว่าพุโทโธให้กลมกลมกืนกับความรู้มีสติํากับงานอยู่เท่านั้นเราจะเห็นความสงบที่ได้เคยได้ยินแต่ชื่อก็จะมาปรากฏที่ตัวของเราความความเย็นความสบายความเป็นสุขที่เกิดขึ้นเพราะจิตใจสงบ ก็จะเห็นภายในตัวของเราเราจะเป็นผู้รู้เราจะเป็นผู้เห็นเราจะเป็นผู้รับผลอันนี้เพราะเราเป็นผู้ทําเองด้วยเจตนาที่ถูกต้องตามหลักธรรมแต่ไม่เป็นอย่างอื่นทัศนาเคยสอนโลกมาอย่างนี้ถ้าผู้ปฏิบัติอย่างที่ว่าตามหลักธรรมที่ท่านสอนนี้แล้วจะไม่เป็นอื่นต้องอย่างเข้าถึงความสงบเป็นอย่างน้อยแล้วจะสงบขึ้นไปเรื่อยๆโทษที่เคย ร่วมรวมภารกิจใจก็จะเห็นกันรู้กันเพราะอยู่กับใจคุณค่าที่เกิดขึ้นจากใจเพราะการชำระการฝึกการทรมานปราบปรามกิเลสออกได้มากน้อยก็จะปรากฏที่ภายในใจของเราเองเราจะเป็นผู้เห็นเองรู้เองโดยไม่ต้องฟังข่าวของใครทั้งนั้นเราเป็นตัวจริงเราเป็นตัวข่าวเราเป็นตัวรู้เราเป็นผู้รับทราบเรเป็นผู้เสวยผลเกิดขึ้นจากการกระทําของเราเราจะทราบด้วยกัน เรื่องภาวนาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเป็นงานที่อัจรรย์มากมายกายกองในผลที่เกิดขึ้นจากงานนี้พระพุทธเจ้าจะเป็นผู้ือโลกืลอสงสารก็เพราะการกระทำภาวนาทรงกําหนดอนาตา,านหาติตามหลักท่านกล่าวว่าอย่างนี้นแต่ความอดพระกาหารโดยมุ่งหวังความตรัสรู้จากการอดพระกาหารเท่านั้นไม่สวย คือไม่ได้พิจารณาทางใจซึ่งเป็นความถูกต้องประกรอบกันเลยจึงไม่มีทางสําเร็จได้เมื่อย้อนพระไทยหวนกลับไปถึงเรื่องตั้งแต่คราตรงถ้ายาวอยู่โน้นว่าได้เจริญอนาปานสติจิตใจมีความสงบจึงได้นําเรื่องนั้นเข้ามาพิจารณาอนาปานสติพอจิตมีความสงบสงบโดยละเอียดละออลงไปโดยลําดับ ก็ทรงมีทางที่จะพิจารณาไตรกองโดยทางสติปัญญายกปฏิจจสมุปบาทขึ้นมาอาวิชชาปัจิยาสร้างข้าระเป็นต้นเนี่ยพมีอยู่ในพระการมีอยู่ในพระกิจนั้นด้วยกันก็ทรงไตรกองตามเหตุตามผลตามความจัดความจริงที่มีอยู่ด้วยพระปัญญาศีชาสามารถทรงฉลาดรู้ขึ้นมาในปัิญามาจากอวิชชาปัญยาที่ดูมนุษย ดวงสัตว์ทั้งหลายให้ท่องเกี่ยวอยู่ในวัตตะวนเหมือนกับคนหูหนวกสัตว์หูหนวกตามบอดมาตั้งกับตั้งการพระองค์ได้สลับปัดทิ้งหมดความบอดความถ่วงเหล่านี้ปรากฏในพระไตรว่าอาสวัคยายานได้สิ้นแล้วจากอาสวะเครื่องมืดมน,มนอนตการทั้งหลายนนอกจากนั้นยังกิตุป,ปาตยานอีกรู้ความเกิดความดับของสัตว์ของพระองค์ ยาไหนๆก็ทรงทราบไปหมดโดยตลอดตัวถึงนั่นท่านทําท่านทําจริงของท่านอย่างนั้นแล้วมันนาสิ่งที่ทรงทําแล้วทรงเห็นแล้วทั้งเหตุทั้งผลนั่นเองมาสั่งสอนโลกเพีงเป็นความถูกต้องแม่นยําไม่มีโอวาทของใครๆหรือคําสอนใครที่จะถูกต้องแม่นยํายิ่งกว่าพระพุทธเจ้าเอกนามาจริงก็คือถ้าโอวาทคำาสอนพระพุทธเจ้าไม่มีสอง และพยานความอย่างทราบในเหตุการณ์ต่างๆไม่มีสองทรงรู้ทรงเห็นทรงรับสั่งออกมาอย่างไรต้องปเป็นไปตามความจริงนั้นโดยไม่เป็นอย่างอื่นได้เลยนี่เอกนณามจริแปลว่าหนึ่งไม่มีสองแล้วพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ขึ้นมาแต่ละองค์แต่ละพระองค์พระองค์นั้นไม่ไม่ไมมตรัสรู้ซ้ํากันมีแต่พระองค์เดียวเท่านั้นแต่ละครั้งละครั้งมีอันหนึ่งเรียกว่าเอกนณามจริมีพระพุธทธเจ้าครั้งละ พระองค์เท่านั้นอาธิยนเน้ามาหาเราที่กล่าวมาทางนี้เป็นได้ทั้งเราทั้งพระพุทธเจ้าเป็นแต่เพียงว่ากว้างแค่ต่างกันสําหรับหลักฐานแห่งความจริงนั่นเหมือนกันจิตุปาตยานความรู้ความเกิดความดับรู้ที่ไหนถ้าไม่รู้สังขารที่เกิดขึ้นดับไปทั้งดีทั้งชั่วยอยู่ภายนจิตใจนี่เอาตรงนี้น,นี่คือปัญญาที่จะทราบตัวนี้แหละตัวที่ พุงแต่งนี้เองตัวที่จะไปหยิบนั่นหยิบนี่คว้านั่นคว้านี่พุงแต่งเรื่องพบเรื่องขาเรื่องกี้เล็ดตัณหาอาสวะก็คือตัวนี้นี่ปัญญาพิจารณาเช่นนี้อาสวะกับหาเรื่องกีเลสดรู้ทันที่รงไหนมันก็ดับไปดับไปของมันตรงนั้นจนกลายเป็นอาสวะข้าย,ยานความรู้แจ้งในความสิ้นอาสวะเลสทั้งหลายโดยสิ้นเชิงหรือตลอดทั่วถึงแน่ ว่าไงเราอยู่ในกลับไหนเวลานี้เราต้องทดสอบเราทัศกับหรือเป็นศูนย์จะกลับทัศกับก็ว่ากลับที่จะเลิศเจริญในการประกอบความภาคเยนืนในความมีสาระภายในตัวเองในวันหนึ่งหนึ่งสร้างสาระทำขึ้นภายในใจิตใจเป็นทัศกับ เป็นขณะเป็นเวลาเป็นการที่จเจริญรุ่งเรืองอยู่ทุกระยะนั่งสมาธิภาวนาก็เป็นสมาธิภาวนาไม่เป็นหัวต่อโดยไม่มีสติสตังทั้งๆคิดไม่หลับแต่มันก็หลับดยู่ด้วยความไม่มีสติคิดฟุ้งซ่านวุ่นวายฝันดิบไปเรื่อยๆฝันดิบฝันสดไปเรื่อยๆเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่อไปถึงหลูกถึงล้านถึงบ้านถึงเดือนถึงกิจการหน้าที่อะไรเมืองนอกเมืองนาที่ไหนจไปหมดเอ,อ,อดีตอนาคตยุ่งไปหมดนั่น เป็นอะไรดูทาม,มีสติเป็นอย่างนั้นทำมีสติแล้วมันจะไม่ไปเราบังคับเวลานี้เราต้องการที่จะทําหน้าที่นี้อย่างเดียวให้เป็นาธาตุกับนะให้เป็นสุญญากาศนั่นเป็นสุญญากาศหนะ้าที่กล่าวไปแล้วนั้นนั้นนาไฟมาเผาจะอาของเป็นสุญญากาศไม่มีศาสนาแสงเลยขนาดนั้นคือไม่มีสติสตังไม่มีปัญญาตามรักษาเลย ปอยตั้งแต่กิเลสให้กิเลสถุดลากจิตไปโดยเจ้าของไม่รู้สึกกว่าจะรู้สึกเขาปล่อยแล้วถึงรู้ตัวเวลาเขาถูเขาลากฝันสดไปกับเขาเขาปล่อยแล้วถึงมารู้ตัวกูตายมันคิดอะไรเรื่องรล่าอะไรกัยังดีอยู่ที่วกูตายให้มันคิดไปอะไรไอที่ไม่ทราบเลยที่พอพวกกลับขึ้นมาเนี่ยมันยังไงว่านั่งสมาพานายตั้งเป็นเวลาตั้งหลายนาทีหรือเป็นชัออ่วโมงกันมไม่เห็นได้เรื่องอะไร นั่งอะไรในเรื่องนี้นอนถ้าดีกว่าล้มไปแล้วมันมันจะไปดีกว่าเขาหอกจากมันดีหมอนเท่านั้นอืไปดีกว่าก็ไปดีที่หมอนไงไม่เกิดผลเกิดประโยชน์คล้ายๆกขคนนอนได้นอนอย่างนั้นถ้าดีกว่ามันพ้นคุกไปกันด้วยกันทั้งนั้นแหละแต่มันดีกว่าภาวนาหมอนดีกว่าภาวนามันก็พ้นผูกไปได้หมดแต่นี้มันไม่ดีกว่ามันเป็นเรื่องที่เลสหลอกเรากลมเราให้หลับ ว่าเป็นของดีกว่าคือดีกว่าภาวนานะยิเลศมันต้องแทรกทาเสมอตรงนี้พวกกอบวนพวกยุแย่พวกทําลายหาทำลายอยู่ทุกแห่ทุกมุมทุกการทุกเวลาทุกอียาบทก็คือเรื่องของกิเลสน,นะพระพุทธเจ้าท,าท่านจึงสอนให้แก้ให้ปราบกิเลสพวกแทรกซึมมันอยู่ภายในาจิตใจด้วยสติปัญญามีความเพียรเป็นเครื่องหนุนหลัง ความอดความทนให้พยายามเราทําหน้าที่การงานอันเป็นสาระประโยชน์สําคัญเพื่อเราถ้าเป็นพัฒนพัฒกับพัฒมุคคลที่พนานจิตใจจึงต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียรง,งานทุกด้านที่เป็นผลเป็นประโยชน์เราจะสร้างวัสดุมากีดขวางไม่ให้ทํางาน,นนั้น ิตถ้าสงบมันก็สบายทำไมสงบไม่ว่าแต่การไหนจะกระทั่งวันตายก็หาความสบายไม่ได้เพราะจิตวุ่นอยู่จิตจะหาความสบายที่ไหนทําความเข้าใจไว้ว่าสูงจะกลับอยู่ที่นี่ถาจะกลับก็อยู่ในผู้มีความเพียรมีสติมีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตัว สุญญากาศก็คือปล่อยตามเรื่องตามลาตามอารมณ์ตามบุญตามกรรมไม่ทราบบุญที่ไหนกรรมที่ไหนปล่อยเรื่อยไปความปล่อยเรื่อยไปนั่นก็คือความผูกมัดตนเองโดยมีรู้สึกแล้วจนเกอบจนมุมเจอแต่สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาความทุกข์ใครปรารถนาเราในโลกนี้แต่ทําไมเจอกันทั่วโลกดินแดนนี่ก็เพราะเรื่องปล่อย,อยตามบุญตามกรรมมันเองเพราะมันไม่มีเหตุผลการปล่อยอย่างนั้น ถ้าปล่อยกิเลสบางกิเลสด้วยสติปัญญานั้นมีเหตุมีผลพระพุทธเจ้าท่านปล่อยอย่างนั้นรู้เหตุรู้ผลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วปล่อยไปำำตามลาดับลานาปล่อยโดยลําดับจนกระทั่งปล่อยโดยสิ้นเชิงสุดท้ายก็คือแบบปล่อยกิเลสหมดเหนือแต่พระทัยที่บริสุทธิ์พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ปล่อยพวกเรามีเกี่ยวเที่ยวยึดเที่ยวถือเที่ยวแบบจะหามหนักเท่าไรก็อย่างมากก็บนเอาแล้วก็ไม่วายที่จะแบบจะหามแล้ว หามาเพิ่มเติมเรื่อยๆไม่ว่าหนึ่งว่าน้อยเท่าแต่ชลาเป็นตัวขยันที่สุดก็คือการแบกบการหามอารมณ์ความคิดความปรุงต่างๆไม่ได้คิดถึงคำคิดคำหนึ่งถึงวัยถึงปีถึงเดือนถึงอายุสังขารจะคล้องเลยขยันที่สุดก็คือเรื่องแบบแบบเรื่องหามกองทุกแบบสัญญาอารมณ์การพูดเช่นนี้ก็เพื่อให้เราระลึกตัวของเราให้เรารู้ ว่าเราเคยเป็นอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้วยังจะฝืนให้เป็นอย่างนี้อยู่หรือผลที่เป็นมาเพราะการทําอย่างนี้เป็นอย่างไรเราก็ทราบตัวของเราเองแล้วเวลานี้เราจะแก้ไขตัวของเราอย่างไรถึงจะให้เบาบางลงไปบ้างพอได้มีความผ่อนคลายภายในจิตใจได้รับความสะดวกกายสบายใจแล้วที่เราท่านตั้งหลายได้อุตห์มานี้ก่อนนะอว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิงยิงเป็นเจรนาที่ดีที่สุด คือมาบำเพ็ญนี่คือว่ามหาสาระคุณสาระประโยชน์นั่นจึงปรินนาบำเพ็ญคิดตภาวนาให้เหมาะสมกับการเวลาที่มานั่งสมาธิภาวนาดูตัวของเราตัวของเราเป็นยังไงถึงต้องดูถ้าเป็นคนไข้ก็ต้องหมอเป็นทกผู้ตรวจผู้รักษา แล้วจิตมันเป็นโรคเป็นโรคอะไรใครจะเป็นหมอเป็นผู้ตรวจผู้รักษาเนี่ยนี่สำคัญโรคของจิตคือเรื่องของติเลตยาก็คือธรรมหมอก็ได้แจกครูแจกอาจารย์มนตำหนักตำนาท่านสอนเอาไว้นำมาประพฤติปฏิบัติกำจัดโรคเชื้อโรคอันสำคัญที่เหมือนฝังอยู่ภายในจิตใจนี้อย่างจม,มิดผอดถอนด,ด้วยความภาพเพียงยาลดละางคอยหลัง ความหวังที่ปรารถนาด้วยกันนั้นจะพุงสสาเร็จไปโดยลําดับลําดับเพราะอย่างยิ่งคือการพิจารณาเรื่องถาตเรื่องขันเรื่องความเป็นความตายในสกุลกายของเรานี้เป็นสิ่งสําคัญมากยิ่งกว่าเราจะไปคิดถึงเรื่องอื่นเรื่องความตายติดแน่จกับตัวของเราทุกคนความเจ็บความทุกข์ความลําบากในร่างกายและจิตใจก็ติดแน่เก,กับกายกับใจของเราเราไม่ได้ปล่อยไม่ได้วางนอนอยู่มันกระทับเราอยู่นั่นแหละ นั่งอยู่กระทับอยู่อิริยาบถท,ทั้งสี่มีแต่เรื่องความแก่ความเจ็บความตายทับเราอยู่ทั้งนั้นความทุกข์ความลําบากทับเราอยู่ทั้งนั้นเราจะหาอุบายวิธีไหนเพื่อจะให้รู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้ในสิ่งที่ควรจะรู้เท่าทาัน <het agua t aut> แล้วเพื่อจะถอดถอนสิ่งที่ควรถอดถอนด้วยอุบายวิธีใดบ้างนี่ว่าเรียนตัวของเราให้รู้เรื่องตัวของเราสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรามีอะไรบ้าง ให้รู้ให้เข้าใจสมกับศาสนาที่ออกมาจากท่านผู้ฉลา,าดแหลมคมมาสอนเราซึ่งเป็นพุทธบริษัทเพื่อความฉลา,าดแหลมคมให้ทนพันคนมายาแห่งความโง่ของตนที่มีอยู่ภายในตนความโง,ง่กือกิเลท่านเรียกว่าความโง่แต่ว่าเราว่ากิเลสมันโง่นะความจริงกิเลสมันฉลา,าดที่สุดที่เราถูกกล่อมมาเรื่อย,อยมีแต่ความฉลา,าดแหลมคมของกิเลสทั้งนั้นราจะว่า กิเลสมันโง่ได้ไหมผู้ที่เชื่อกิเลสนั่นแหละคือผู้โง่ว่าอย่างนี้ถูกต้องดีแล้วใครละเชื่อกิเลสโดยลำดับลำดันแล้วมีใครบ้างก็พวกเราพวกสัตว์โลกนี่เองเป็นผู้โง่เพราะเชื่อกิเลสกล่กอมเมื่อไรก็หลับเมื่อนั้นเพิ่มเมื่อนั้นลาบไปเมื่อนั้นไม่เคยตื่นเมือ่อตื่นตัวไม่เคยเห็นภัยแห่งความกล่อมของมันมก็คือพวกเรามีพระพุทธเจ้าและพระสาวกท่านเป็นผู้รู้สึก พระองค์แล้รู้สึกตัวและนำธรรมเข้าไปรื้อถอนตนออกจากไฟทั้งหลายเหล่านี้เสียได้แล้วนำธรรมเหล่านั้นมาสั่งสอนพวกเราประกาศทั้งคุณทั้งโทษประกาศทั้งทั้งโทษทั้งคุณก็คือโทษได้แก่ที่เหลือทาสวะได้แก่ความรุ่มหลงตามที่เหลสปัญหาอาสวะคุณก็คือได้แก่สติปัญญาศรัทธาความเพียนที่จะรื้อถอนสิ่งเหล่านี้ออกจากจิตใจของตน ให้การผู้ฉลาดแหลมคมขึ้นมาหลุดพ้นออกจากแอกที่มันกดถ่วงมืก,กดอยู่บนคอแไล่จกบหัวใจของเราโดยลําดับัําดบจนกายเป็นอิสระขึ้นมาได้ดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่านนี่มีหมดพระพุทธเจ้าท่านหมดหมดสิ่งกดถ่วงทั้งหลายอะไรกดถ่วงยึดอะไรหลงอะไรอันนั้นแหละกดท่วงความยึดความถือตัวของตัวเองนั่นแหละมันมากดท่วงตัวเอง ไปยึดภูเขาทั้งลูกภูเขาไม่ได้มากดทวงเราแต่ความยึดนั้นภูเขาทั้งลูกนั่นแหละมันมากดทวงเรานี่เอายึอดอะไรหลงอะไรความยึดความหลงอันนั้นแหลมมันมากดมาทวงมาบีบบังคับจิตใจของเราสิ่งนั้นที่เราไปยึดไปถือนะมันไม่ได้มาเห็นเงินทองเข้าของตึกรามบ้านช่องที่ไร่ที่นาที่ไหนก็ตามมันก็อยู่ตามเรื่องของมันมันไม่ถือว่ามันเป็นท่าสุด หรือเป็นคุณเป็นโทษแก่ผู้ใดแต่ผู้ที่ไปหลงไปยึดไปถือสิ่งเหล่านั้นน่นะนั่นแหละนั่นกลับมาทับตัวเองจึงต้องแก้ตัวนี้ด้วยสติด้วยปัญญาของเราการภาวนาก็คเพื่อให้รู้เรื่องความขนองของใจที่คิดไม่เข้าเรื่องเข้าราวเหล่านี้เนี่ยสั่งสมทุกข์ให้แก่ตัวเองมากเท่าไหร่ยังไม่เคยเห็นโทษของมันเมื่อได้เรียนทางด้านภาวนาแล้วเริ่มจะทราบไ,ไปโดยลําดับลาดับ โยนเข้ามาถึงเรืองธาตุเมืองขันอันเป็นสมบัติสาคัญของเราได้แก่ร่างกายอ่าโยนเข้ามาตรงนี้ร่างกายทุกส่วนนี้มันก็จะต้องสลายภายในวันหนึ่งทุกวันนี้มันก็เริ่มของมันอยู่แล้วตลอดมาเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆความเปลี่ยนแปลงของธาตุขันแต่ละชิ้นอันนี้มันทําความทุกข์ร้อนให้แก่เรามากน้อยเพียงไรถ้ามันออกอย่างเปิดเผยก็ทราบชัาว่านี้มันเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้สิดเจ็บท้องปวดของมันเป็นต้นถ้าไม่แสดงอย่างเปิดเผยก็เป็นอยู่ลับๆเราไม่ทราบอืม เริ่มท่าเรื่งขันเตียงนี้เวทาน,นากับความทุกข์คือทุกขเวทาน,นาดีอยู่ทั้งนั้นแหละยืนเดินนั่งนอนมันก็บีบบังคับอยู่นั่นพิจารณาตรงนี้ให้รู้กลุ่มนี้รู้นี้แล้วถึงอันนี้จะอยู่กับเราก็ตามก็ไม่กดทวงเราได้เพราะความยึดของเราไม่มีเนื่องจากเรารู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้ปล่อยวางไว้ตามเป็นจริงที่เส่้นเดียวกับสภาวธรรมทั้งหลาย ใจก็สบายอยู่ในท่ามกลางแห่งธาตุแห่งขันก็ไม่หลงธาตุขันธาตุขันก็ไม่มาทับผมเราได้แล้วก็เป็นอิ์สิทธิ์ภานจ,จิตใจนี่ที่ว่าผู้ฉลาดครองขันผู้ฉลาดรักษาขันขันไม่ได้ไม่สามารถจะมาเป็นภัยต่อเราได้เพราะเรามีปัญญามีความเฉลียวฉลาดทันของมัน,นท่านนักปราท่านว่าน,นี่คือความฉลาดฉลาดแก้ตัว ท่านว่าพ้นไปได้นั่นแหละเป็นความฉลาดของนักปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นความฉลาดนอกนั้นพาให้เจ้าของจมใช่ไหมนี่พระพุทธเจ้าจึงไม่สมเฉยว่านั่นเป็นความฉลาดอย่างแท้จริงความฉลาดได้ที่เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญจากตนและส่วนรวมนั่นแหละคือเป็นความฉลาดแท้แต่เพราะอย่างยิ่งความฉลาดเอาตัวรอดนี่เป็นสําคัญตัวรอดได้ก่อน แล้วกานนำผู้อื่นให้รอดพ้นก็ได้โดยลําดับลำดับนี่คือแบบความชะลละารการแสดงธรรมก็เห็นว่าขึงกว่าพอ,อยุติเพียงเท่านี้น